เอ๋ แต่หนึ่งที ไม่กินแล้วกินแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูน้ำพุแมวนะฮะที่เพิ่งซื้อมาวันนี้แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเด็กๆจะชอบกันหรือเปล่าครับ วันนี้พี่ยูก็จะพาพวกเรามาประกอบนะครับแล้วก็ทดลองใช้งานตัวน้ำพุแมวนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็น item ที่คนอื่นเขาก็ใช้กันมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Petkit นะครับ Petkit สาม เป็นรุ่นที่สามของเขาหรือเปล่า ที่ทดลองใช้รุ่นนี้ก็เนื่องจากว่ามันสามารถใช้ เออไม่ต้องเสียบเสียบเสียบอะแดปเตอร์ไฟฟ้าตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ถ่านได้นะครับสามารถใช้ถ่านได้อ่ะมาดูว่ามันมันมีอะไรบ้างนะในกล่องอันนี้คือแกะกล่องมามันก็จะมีตัวที่เป็น hose เป็นตัว body ของมันนะครับใน body เนี่ยก็จะเอาไว้ บรรจุน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊ม ซึ่งตัว body เนี่ยก็จะมี เขียนระบุเอาไว้บอกเอาไว้นะครับว่าใส่น้ำได้เท่าไหร่คือไม่แน่ใจว่ามันได้กี่ลิตรนะครับเพราะว่าตัวที่เป็น Quick Guide ของมันเป็นภาษาจีน นะครับแต่ที่แน่ๆคือ เขาบอกว่า max คือได้ทีนี้มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะดูตามเล็บพี่อยู่แล้วกันนะครับ คือใส่น้ำได้นะครับไม่ให้เกินที่เขาเขียนว่า max นี่คือขีดสูงสุดของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำซึ่ง ตัว <coughs> ตัวถังเนี่ยนะครับจะต้อง connect หรือว่าติดตั้งเข้ากับตัวถาดซึ่งจะเป็นตัวที่ เป็นมอเตอร์นะครับ เป็นตัวนำไฟฟ้านะฮะแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นถาดกรองนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นถาดรองน้ำนะครับแล้วก็เนี่ยก็จะเป็นฟิลเตอร์ เป็นฟิลเตอร์เป็นแผ่นกรองนะครับแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้แต่ปัญหาก็คืออะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์แบบจีนแท้ๆเลยนะครับซึ่งจะต้องไปซื้อตัวแปลงมานะครับส่วนพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นแบบ Type C เออมันมันมืดนะแสงไม่ค่อยดีเนี่ยครับเป็นแบบ Type C นะ นะฮะเวลาที่เรา connect เนี่ยเราก็จะ connect เข้ากับตัวถาดนะครับซึ่ง พอร์ตก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นเอาไว้ใส่ถ่านนะครับไม่มีถ่านแถมมานะครับอันนี้เป็นถ่านที่เราเตรียมเอาไว้แล้วก็ตัวสกรูเนี่ยก็ไม่มีที่ขันให้นะครับคือเราจะต้องเตรียมเอง แย่มาก ประมาณนั้นอืม ส่วนการใช้แบตเตอรี่หรือว่าแบตเสริมเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ถ่านนะครับเนี่ยหลังจากที่พี่อยู่ถอดออกมาก็จะเห็นว่าคือถาดรางถ่านเนี่ยใช้ถ่านขนาด สาม เอ นะครับเป็นถ่านขนาดเล็ก สาม เอ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเปลืองพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าใช้ถ่านถึงห้าก้อนด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก้อนนะครับแต่เท่าที่พี่ยูศึกษาดูตาม ชนิดของมอเตอร์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ ประหยัดไฟอยู่นะค่อนข้างที่จะประหยัดไฟพอสมควรนะครับถ้าเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งอาจจะเดือนหนึ่งเนี่ยเปิดถ้าเป็นเสียบปลั๊กนะครับทิ้งไว้เนี่ยเดือนหนึ่ง ตัวน้ำพุหรือว่ามอเตอร์ตัวนี้น่าจะกินไฟไม่เกินสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้น ตัวส่วนตัวที่เป็นเป็นเป็นแบตเตอรี่หรือว่าถ่านเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับ แรงหรือว่าพลังงานของถ่านด้วยนะครับถ้าเป็น ถ่านทั่วไปก็อาจจะหมดไวนะครับซึ่ง คิดว่าน่าจะถ้าเป็นถ่านทั่วไปเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นถ่านที่มีพลังงานที่แรงขึ้นมาหน่อยอาจจะอยู่ได้ถึงสัปดาห์อันนี้ต้องเทสแล้วก็ทดสอบดูนะครับเมื่อกี้พี่อยู่ลืมนะครับซึ่งมันคนละชนิดกันอันนี้มันเป็น สอง เอ นะอืมพอดีไม่มีถ่าน ขนาด สาม เอ ที่บ้านไม่งั้นก็จะเทสให้ดูเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าก็แล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะครับ ส่วนตัวฟิลเตอร์เนี่ยนะครับจะต้องเอาไปก่อนใช้งานเนี่ยจะต้องเอาไปแช่น้ำอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเวลาประกอบเนี่ย ก็เอาไปแช่ทิ้งไว้ยาวๆเลยก็ได้นะ จากนั้นเนี่ยก็เอามาล้างสัก สองถึงสาม น้ำนะครับก่อนที่จะใช้งานนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้จะต้องล้างน้ำให้สะอาดให้เรียบร้อยรวมทั้งตัวถังด้วยนะครับล้างให้สะอาดเรียบร้อยแต่ก็พยายามจะให้ด้านล่างเนี่ยโดนน้ำหรือว่าเปียกนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตราย นะส่วนตัวตัวแปลงเนี่ยต้องไปหาซื้อมานะครับนี่ซื้อมาจาก Home Pro หกสิบ กว่าบาทนะครับไม่งั้นใช้ไม่ได้ โอเคเวลาใช้งานเนี่ยนะครับเราก็จะ ใช้ตัวนี้ ตัวที่เป็นถาดกรองนะครับ ติดตั้งเข้ากับตัว รูของถาดกรองเนี่ยก็จะเอาเสียบเข้ากับตัวที่เป็นปั๊มรูนี้นะครับเสียบเข้าไปอันนี้เราลองสาธิตให้ดูก่อน นะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าที่จะมาทำรีวิวนะแต่ว่าเอามาทดลองทำเผื่อมีใครสนใจ เสียบให้ตรงรูนะครับเสียบให้ตรงรูอันนี้ไม่ตรงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองลองลองทำให้ดูนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวกรองตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยเอาด้านนี้ลงด้านล่างนะครับแล้วก็หงายด้านนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดลงให้แน่นแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ ติดตั้งตัวที่เป็นถาดรองน้ำเข้าไปนะครับ เสียบเข้าตรงกับรูแล้วก็แล้วก็หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับให้แน่น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวถังเนี่ยนะครับติดตั้งเข้ากับตัวถาดที่เป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับตัวแปลงให้เรียบร้อย นะอ่าโอเค ทีนี้เรามาดูว่าตัวถาดเนี่ย มัน set up หรือว่ามันมีคำสั่งใช้งานยังไงนะครับโอเค อ่ะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามี Smart Normal Refill Filter แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ไอตัว Smart เนี่ยนะครับ มันจะเป็นโหมดการใช้งาน โดยปกตินะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด normal ตรงนี้นะครับ ตามเล็บที่พี่อยู่จี้นี้โหมด normal นะครับ ส่วนตัว ตัว O ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่ามันกดกดไม่ได้นะ ลักษณะมันเหมือนเป็นแบบทัชสกรีนแบบว่าใช้แตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงเนี้ยแตะสองทีเขาบอกว่าให้แตะสองทีนะ หนึ่ง สอง มันก็จะเปลี่ยนจากโหมด Smart ไปเป็นโหมด normal นะครับ แตะอีก หนึ่ง สอง มันก็จะเปลี่ยนจากโหมด normal กลับมาเป็น Smart โหมด Smart เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างประหยัดไฟนะครับ แล้วก็ ยืดอายุของมอเตอร์นะครับ ส่วนโหมด normal เนี่ยแรงดันน้ำก็จะค่อนข้างแรงก็จะมีเหมือนกับเป็นคลื่นน้ำพุขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายก็ใช้โหมด Smart ก็ได้นะครับ ใช้โหมด Smart ก็จะได้ประหยัดพลัง ไฟฟ้าหรือว่าถ่านของเรานะครับแบตเตอรี่ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงที่เขียนว่า refill เนี่ยมันก็จะเป็น ไอคอนที่แบบเอาไว้เตือนเวลาที่ เวลาที่น้ำมันใกล้จะหมดหรือว่าน้ำมันพร่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ไฟสีแดงเตือนนะครับ ส่วนฟิลเตอร์เนี่ยก็จะเป็น ไฟสีแดงเตือนเหมือนกันในกรณีที่ฟิลเตอร์เนี่ยสกปรกหรือได้เวลาเปลี่ยนนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับ แจ้งเตือน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดลอง ใส่น้ำแล้วก็ประกอบดูนะครับ ดูซิว่า หน้าตาของมันตอนที่ทำงานแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเค เราก็จะเติมน้ำเข้าไปตามปริมาณนะครับ ก็คือ max อันนี้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็เกือบจะ max เหมือนกันนะ โอเค น้ำที่เติมลงไปเนี่ยก็คือ หนึ่ง ขวดนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร คิดว่าน่าจะกำลังจะพอดีนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะ วางถาดนะครับ ซึ่งเป็นถาดกรองเนี่ยจุ่มลงไปให้ตรงกับรูของปั๊มนะครับ เนี่ยนะครับ สีดำเนี่ยนะครับ นะครับ วางลงไป แล้วก็จะวางถาด กรองเลยครับ วางลงไปให้พอดีนะครับ กับขอบแบบนี้นะครับ วางให้พอดี โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะ วางแผ่นกรองลงไปนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็กดลง โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่แผ่นรองน้ำ เข้าไป แบบนี้แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ไม่ต้องแน่นมากเลยครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ วางตัว body เนี่ยนะครับ เข้ากับตัวถาดนะครับแต่อันดับแรก เราก็ต้องใส่ถ่านแล้วก็หรือไม่ก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะลองเสียบปลั๊กนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็จะเสียบ ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C เนี่ยเข้าไปกับพอร์ตตรงนี้นะครับที่เรียบร้อยข้อดีคือเขามีมีแบบเป็นร่องเก็บสายเรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็ เตรียมพร้อมใช้งาน โอเค นี่ โอเคหลังจากที่เราเสียบ อะแดปเตอร์ที่เป็น Type C เข้ากับตัวถาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะลองวางตัวถังนะครับน้ำพุเนี่ยเข้ากับตัวถาดดูซิว่า มันจะทำงานยังไงบ้าง โอเคหลังจากที่เรา ติดตั้งแล้วก็ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองสวิตช์เครื่องดูนะครับสวิตช์ปลั๊กดูว่า มันจะทำงานยังไงนะครับแป๊บนึง โอเค นี่ก็จะเป็นโหมดของมัน อันนี้ก็จะเป็นโหมด smart นะครับ โอเค โหมด smart ก็จะมีน้ำพุขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าน้องยูกิสนใจหรือเปล่า อือฮึ อาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเป็นโหมด เอ่อ โหมด normal ดูกดสองรอบนะครับแตะทัชสองครั้งนะครับ <laughs> น้ำก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ เอ่อพี่ยูใช้น้ำเป็นน้ำกับ เอช ทู นะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำกรองที่บ้านยัง น้องแมวไม่สามารถกินได้นะเพราะว่า เอ่อน้ำมันจะค่อนข้างเค็ม น้องยุกิก็ สงสัย ต้องให้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับ เราอาจจะใส่ ตัว แคนิปลงไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อให้แมว สนใจมากยิ่งขึ้น ยู น้องยูลองชิมดิ ลองชิมดู จริงๆอันนี้ไม่ใช่ของของหนูนะเป็นของพี่มิจัง อือ <laughs> ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะโหมดการใช้งานก็จะมีอยู่แค่นี้นะอันนี้ก็จะเป็น ตัวไอคอนตัว O เนี่ยครับเราสามารถ ทัชหรือว่าแตะได้ สองครั้งไม่ต้องกดนะครับแค่แตะสองครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดจาก normal มาเป็นตัว smart นะครับส่วนไอคอนต่างๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่แจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับในกรณีที่เราใช้ถ่านนะครับแล้วก็ในกรณีที่ฟิลเตอร์สกปรกนะครับก็จะแจ้งเตือนเป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับรวมทั้ง refill นั่นก็จะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการถ้าน้ำมันพร่องนะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้เราเติมน้ำให้น้องเหมียวนะครับ มาดูว่าน้องยุกิ จะกินน้ำนี่หรือเปล่า <laughs> กำลังสงสัยอยู่นะครับ ที แต่หนึ่งที ไม่กินแล้วกินแล้ว อืมมันก็จะช่วยกระตุ้นให้ น้องแมวเนี่ย อยากกินน้ำนะครับน้องหมาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งน้องหมาน้องแมว จากที่ได้เติมน้ำลงไปนะครับก็จะ ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับได้ประมาณนั้นไม่ถึงสองลิตรนะครับ อันนี้ก็จะทำงานอยู่ในโหมด normal นะครับซึ่งจริงๆแล้วแรงดันเนี่ย จะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะครับจะแรงกว่ากันไม่มากนักนะครับเพียงแต่ว่าไอตัวที่เป็นโหมด normal เนี่ยครับมันจะ ช่วยให้น้ำกระเพื่อมมากขึ้นนะครับ อืมส่วน โหมดที่เป็น smart เนี่ยน้ำมันก็จะนิ่งกว่านะครับน้ำก็จะนิ่งกว่าเล็กน้อย ความแตกต่างนะครับระหว่าง โหมด Smart กับโหมด Normal นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นว่าอันนี้อยู่ในโหมด Smart นะครับจะเห็นว่าอยู่ๆเนี่ยน้ำก็หยุดนะครับหยุดทำงานนะครับตัวปั๊มหยุดทำงานนะครับซึ่งเนี่ยเป็นโหมดของ Smart นะครับคือในโหมด Smart เนี่ยตัวปั๊มน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะทำงานประมาณสามนาทีนะครับหลังจากนั้นก็จะตัดการทำงานนะครับซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้ตัว ปั๊มน้ำเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับรวมทั้งตัวแบตเตอรี่สำหรับคนที่ใช้ถ่านเนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับคือมันจะทำงานสามนาทีแล้วก็ตัดไปนะครับแล้วก็จะหยุดทำงานประมาณสามนาทีเท่าที่จับให้ดูนี้นะครับ นะครับก็คือทำงานสามนาทีแล้วก็หยุดพักสามนาทีเท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Smart ส่วนโหมดที่เป็นโหมด normal เนี่ยนะครับมันก็ตัวปั๊มเนี่ยก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับก็อาจจะทำให้ปั๊มทำงานหนักอายุการใช้งานก็อาจจะน้อยลงนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะหมดไวด้วยนะครับซึ่ง เลือกใช้ให้ตรงกับบริบทก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กลัว ไฟไหม้ไฟช็อตก็ใช้แบตเตอรี่นะครับในกรณีที่ไม่อยู่บ้านนะใช้ถ่านที่มีกำลังไฟที่แรงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับสำหรับเวลาที่เราอยู่บ้านเราก็เปิดเป็น โหมด smart ทิ้งไว้ก็ได้นะครับตามนี้นะครับระหว่างสองโหมดก็ ผลการ test ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมา เสียบน้ำพุให้ พี่มิจังกับพี่ปีใหม่ดูนะครับดูน้องมิจังกับน้องปีใหม่จะสนใจหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นถ้วยน้ำของ น้องมิจานปีใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำพุที่เราเสริมเข้าไป เดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมด เอ่อ normal ให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลาก่อน โอเค ดูว่าใครจะกินเป็นคนแรก ดูว่าน้อง ปีใหม่หรือว่าน้องมิจัง มิจังกำลังสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าก็รู้สึกจะรำคาญปีใหม่อยู่เหมือนกัน จะเอา เดี๋ยวเรามานั่งดูว่า น้องปีใหม่จะจะกินน้ำจากน้ำพุหรือเปล่า สรุปก็คือพี่นาโอมิปีใหม่ยังไม่สนใจนะ เดี๋ยวต้องรอให้เขาหิวน้ำก่อนนะครับ ก็คงจะต้องปรับตัวกันสักแป๊บหนึ่ง น้องยูกิก็ได้ชิมน้ำไปแล้วนะครับ ก็โอเค คือถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำที่ค่อนข้างสะอาดแบบนี้นะครับ ตัวฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองของเขาเนี่ยก็อาจจะ ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานพอสมควรนะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร คือเราก็เข้าใจว่าบางบ้านเนี่ยก็ใช้น้ำประปานะครับ ก็เข้าใจ อันนั้นเนี่ยจะต้องหาแหล่งซื้อฟิลเตอร์เข้ามาสำรองเอาไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจตอนนี้เนี่ยราคาพร้อมส่ง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต้องดูให้ดีครับ บางร้านก็อาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับวันนี้พี่อยู่สั่งจาก ลาซาด้านะครับ ก็จะได้ราคานี้รวม ค่าส่งด้วย เดี๋ยวก็จะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ พรุ่งนี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ยูกิ ยูกิชอบไหม อู้ไม่มีเสียงตอบรับ บ๊ายบาย